สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้การเมืองไทยเดือด ฝ่ายตรงข้ามผวาหนักแน่ ความหวังของคนไทย ถอดรหัสอุ๊งอิ๊งแพทองธาร นารีขี่ม้าขาวภาค2 ลุ้นแคนดิเดตนายกคนต่อไป คุณสมบัติครบ สำหรับการปรากฏกายในสมรภูมิการเมืองของอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะหมดวาระ นับเป็นก้าวย่างที่สำคัญในฐานะสายตรงตระกูลชินวัตรที่เตรียมเข้าสานต่อภารกิจ นารีขี่ม้าขาวภาค2ให้กับพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยได้หงายไพ่ใบสำคัญในงานประชุมใหญ่พรรคที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมา นั่นก็คือการเปิดตัวอุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตร ลูกสาวคนเล็กของคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีเพื่อให้เข้ามาทำหน้าที่ชิมลางตำแหน่งประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทย ประเด็นที่ต้องจับตากันก็คือสำหรับการกระโดดเข้ามาในสนามการเมืองของอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ครั้งนี้อาจจะเป็นก้าวที่สำคัญที่นำไปสู่การได้รับเสนอชื่อเป็นหนึ่งใน3แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 88 สานต่อตำนาน นารีขี่ม้าขาวภาค2 หลังจากช่วงปี 2554 คุณทักษิณใช้เวลา 49 วัน ปลุกปั้นให้น้องสาว คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทย แม้นางสาวแพทองธารแบ่งรับแบ่งสู้เรื่องแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี โดยโยนให้เป็นเรื่องของอนาคต แต่หากจับสัญญาณความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณหรือคุณโทนี่วูดซัมที่ออกมาพูดในรายการ Care Talk Care Clubhouse เกี่ยวกับ 7 คุณสมบัติผู้นำคนต่อไป พบมีหลายข้อที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารเข้าข่ายสเปคของชายที่ชื่อว่าโทนี่ 1. มีหัวใจประชาธิปไตย รักประชาชน ถ้ามีหัวใจเป็นประชาธิปไตย จะเข้าใจประชาชน ไม่ใช่มองประชาชนเป็นพลทหาร เมื่อมีหัวใจเป็นประชาธิปไตยแล้ว ต้องมีใจรักประชาชนด้วย เพื่อจะได้เข้าใจประชาชนจริงๆ 2. ตามโลกให้ทัน รู้ว่าโลกเขาไปถึงไหนแล้ว เราจะปรับเปลี่ยนได้อย่างไร เพราะการเป็นผู้นำต้องเป็นเจ้าภาพในการเปลี่ยนแปลงประเทศให้ดีขึ้น ต้องเปลี่ยนแปลงด้วยการเข้าเกียร์เดินทาง ไม่ใช่เข้าเกียร์ถอยหลัง ถ้าเร่งเครื่องต้องเร่ง และต้องเท่าทันโลกในทุกมิติ 3. รู้จักกระจายอำนาจ ต้องรู้จักแบ่งงานให้คนมาช่วยกันทำ เราทำคนเดียวไม่ทันหรอก แต่เราต้องเป็นเจ้าภาพที่จะรู้ว่าอะไรไปถึงไหนแล้ว สิ่งไหนมีคนทำแล้ว สิ่งไหนไม่มีคนทำ เพราะมันต้องขับเคลื่อนประเทศไปพร้อมๆกัน 4. โลกทัศน์กว้างไกล ต้องมองไปข้างหน้า ไม่มองย้อนหลัง ไม่หลงในอดีต ต้องมองไปข้างหน้า เราไม่ได้อยู่เพื่อเมื่อวาน แต่เราอยู่เพื่อวันพรุ่งนี้และวันนี้ เมื่อวานเป็นสิ่งที่เราควรจะเข้าใจเพื่อเป็นบทเรียน จะได้ไม่ผิดพลาด เหมือนในอดีตแค่นั้นเอง 5. เป็นคน Gen X Gen X เป็นวัยที่ทำงานที่มีประสบการณ์เพียงพอ แต่จะมีปัญหาเรื่องของการทำความเข้าใจเรื่องเทคโนโลยี เรื่องโลกยุคใหม่ ซึ่งมันเรียนรู้กันได้ แต่คนรุ่นเบบี้บูมเมอร์มันต้องขยันจริงๆ ต้องตามเรื่องทุกเรื่องจริงๆ ถึงจะเอาอยู่ เพราะเราเกิดในยุคอนาล็อก แต่วันนี้มันโลกดิจิตอลแล้ว เลยควรที่จะให้คนรุ่นใหม่มาทำดีกว่า 6. ต้องเข้าใจเศรษฐกิจ ต้องเข้าใจเศรษฐกิจถ้าไม่เข้าใจ มันจะไม่คิดเรื่องหาเงิน รัฐบาลมีหน้าที่เปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถทำมาหากินได้อย่างสุจริตและเสรีดังนั้น ต้องเอาเศรษฐกิจมาก่อน อันดับ2ก็คือเรื่องสาธารณสุข อันดับ3ก็คือความเข้าใจในประชาธิปไตย แต่เอาจริงๆแล้ว ประชาธิปไตยไม่ได้มาอันดับ3หรอก แต่ประชาธิปไตยเป็นฝาแฝดที่มาพร้อมกับเศรษฐกิจ ถ้าคนที่มาทำเศรษฐกิจไม่มีหัวใจประชาธิปไตย ก็จะกลายเป็นเศรษฐกิจอะไรก็ไม่รู้ 7. มีทักษะภาษาอังกฤษ วันนี้ภาษาอังกฤษแทบเป็นภาษาสากล ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ต้องพูดภาษาอังกฤษ ผมแม้ภาษาไม่เป๊ะก็ตาม ผมเชื่อว่าประยุทธ์น่าจะเป็นนายกคนสุดท้ายที่พูดอังกฤษไม่ได้ เพราะว่านายกต่อไปจะอายุน้อย และก็จะพูดภาษาอังกฤษได้หมดแล้ว ทางนี้คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเกิดเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2529 อายุ 35 ปีเต็ม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี รัฐศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาคณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปี 2551 และศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ สาขาวิชา MSc International Hotel Management ที่ Surrey University ปัจจุบันเป็นผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งบริษัท SCSS Corporation และไม่เคยมีคดีความถึงขั้นถูกคำพิพากษาให้จำคุก หากมองในแง่ของกฎหมายอุ๊งอิ๊งแพทองธาร มีคุณสมบัติครบ สามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 ที่กำหนดให้รัฐมนตรีต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 35 ปี สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรี หรือเทียบเท่า มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และไม่เป็นผู้ต้องคำพิพากษาให้จำคุก แม้คดีนั้นจะยังไม่ถึงที่สุด สำหรับการปรากฏกายในสมรภูมิการเมืองของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร สายตรงตระกูลชินวัตร ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา จะหมดวาระนับเป็นก้าวย่างที่สำคัญในมิติการเมือง นาทีนี้คอการเมืองหลายคนก็ฟันธงว่าคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเตรียมเข้าสานต่อภารกิจตำนานนารีขี่ม้าขาวภาค2ให้กับพรรคเพื่อไทย งานนี้ประยุทธ์มีหน้าหงายซัดกลับเจ็บจี๊ดประยุทธ์แขวะอุ๊งอิ๊งนางที่ปรึกษาเพื่อไทยถามกลับเขาคือใครหรอโอ๊คสวนกลับ ก็หลานนายกปูที่ลุงตู่เคยเกาะโต๊ะของงบซื้ออาวุธไง โดยเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมหลังจากที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวที่ตั้งคำถามถึงในประเด็นอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรบุตรสาวของอดีตนายกทักษิณชินวัตรเข้ามารับตำแหน่งประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมพรรคเพื่อไทย โดยพลเอกประยุทธ์ได้ย้อนถามกลับผู้สื่อข่าวว่าเขาคือใครหรอใครก็ไปว่ากันมาเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าคิดว่าจะสู้ได้หรือไม่พลเอกประยุทธ์ไม่ตอบคำถามดังกล่าวและเมื่อถามย้ำว่ากดดันหรือไม่นายกรัฐมนตรีได้กล่าวว่าไม่มีหรอกซึ่งล่าสุดโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรบุตรคนโตของอดีตนายกทักษิณพี่ชายของอุ๊งอิ๊งได้ทวิตข้อความผ่านทางทวิตเตอร์เชิงย้อนกลับพลเอกประยุทธ์ว่าอุ๊งอิ๊งก็คือหลานของนายกปู นายกปูก็คือนายกหญิงคนแรกของไทยที่ลุงตู่มาเกาะโต๊ะ ของบซื้ออาวุธโดยอ้างว่าตราบใดที่ผมยังเป็นผบ.ทบ.จะไม่ยอมให้ใครทำรัฐประหารท่านนายกได้ยกเว้นผมทำเองไงครับลุงจำได้หรือยัง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดและ Daily News ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ